สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ นี่เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาลประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ มีด้วยกัน สี่ คู่ฮะวันนี้ เริ่มต้นกันที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแพ้คาบ้านให้กับจิโรนาไป หนึ่งสอง บียาร์เรอัลถล่มเซบีย่าไปเลยฮะ สามศูนย์ โอ้โห เรียกได้ว่ามาฟอร์มดีช่วงที่หนีตกชั้นนี่เองฮะ ต่อไปฮะบาเลนเซียเสมอกับเอสปันยอนไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรเบติสเสมอกับเดโปติโวอาราเบสไป หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้จ่าฝูงยังคงเป็นบาร์เซโลนาเก็บไป ห้าสิบสี่ คะแนน อันดับสองแอตมาดริด สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสามครับเรอัลมาดริดครับแต้มยังหยุดอยู่ที่ สี่สิบห้า คะแนน อันดับสี่เซบีย่าก็แต้มหยุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด คะแนนเช่นกัน อันดับห้าเกตาเฟ่ สามสิบหก คะแนน อันดับหกอาราเบส สามสิบหก คะแนนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าการลุ้นแชมป์กลายเป็นว่าบาร์ซ่ากลับมาสดใสเหมือนเดิมครับ หลังจากที่เรอัลมาดริดพลาดไปนะฮะ เพราะว่าตอนนี้แต้มของบาร์ซ่าเนี่ยทิ้งอันดับสองอย่างแอตมาดริดไป เจ็ด คะแนนแล้วนะฮะ โอ้ ก็ถือว่าค่อนข้างหายใจหายคอโล่งหน่อยนะครับผมในการลุ้นแชมป์ของบาร์ซ่าในปีนี้ฮะ ส่วนโควต้าฟุตบอลยุโรป โอ้โห ต้องบอกว่ายังคู่คี่สูสีแบบดูไม่ออกจริงฮะ เพราะว่าที่ต่ำกว่าอันดับหกเป็นต้นมาเนี่ยเรอัลโซซิดัด เรอัลเบติส บาเลนเซีย แล้วก็เอบาเนี่ย แต้มเนี่ยห่างจากอาราเบสที่อยู่โควต้าของฟุตบอลยุโรปเนี่ยนิดเดียวครับ ไม่เกิน สาม คะแนนฮะ ก็เรียกได้ว่าลุ้นกันมันแน่นอนส่วนครึ่งตารางล่างฮะ ขอโฟกัสไปที่ สาม อันดับสุดท้ายครับ ที่จะตกชั้นเลยดีกว่าฮะ อันดับ สิบแปด เบียริลครับ วันนี้เก็บ สาม แต้มกระเตื้องมานะครับผม มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับ สิบเก้า ราโยบาเยกาโน ยี่สิบสาม คะแนน แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ ฮุเอสกาครับ มี สิบแปด คะแนนครับ ก็ถือว่าทั้ง สาม ทีมมีโอกาสลุ้นหนีตกชั้นนะ เพราะว่าทีมที่อยู่เหนือขึ้นไปเนี่ยแต้มไม่ห่างเลยครับผม อย่างอันดับที่ สิบเอ็ดเลบันเต้เนี่ยแต้มห่างจากเบียริลที่อยู่ในโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่ เจ็ด คะแนนเท่านั้นเองครับ เลยได้ว่ายังไม่สรุปแน่นอนนะครับผมว่าทีมไหนจะตกชั้นนะ เพราะว่าทั้ง สิบ อันดับสุดท้ายเนี่ยโอ้โหมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลย มากันที่ดาวซันโวล่าสุดฮะยังคงเป็นเมสซี่จากบาร์ซ่าครับที่ซัดไป ยี่สิบสอง ประตูลาลิก้านัดที่ ยี่สิบสี่ ยังไม่หมดนะฮะเหลือคู่สุดท้ายครับ Monday Night ฮุเอสกาเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลบาโอและเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมลาลิก้าสเปนนัดถัดไปฮะนัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์หน้า เริ่มต้นกันที่เสาร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เอสปันยอนเปิดบ้านเจอกับฮุเอสกา เกตาเฟ่เจอราโยบาเยกาโน เซบียาจะพบกับบาร์เซโลนา อาราเบสเจอเซลตาบิโก แล้วก็บิลบาวเจอกับเอบานะฮะต่อกันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เลกาเนสพบบาเลนเซีย แอตมาดริดเจอบียาริล แล้วบายาโดลิดจะพบกับเลเบติส แล้วก็เลบันเต้เจอกับทางเรอัลมาดริดฮะ ก่อนจะปิดท้ายด้วยคืน Monday Night ครับ จิโรนาจะพบกับทางเรอัลโซซิดัดนั่นเอง ก็เดี๋ยวผลการแข่งขันจะเป็นยังไงสัปดาห์หน้าเรากลับมาลุ้นกันใหม่นะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับ